สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ Fireyer gamer TV นะครับ
และดาวทีวี
เอาทีวีแต่มันยังไม่อัดเลยนะครับ
อ่านไม่เป็น
นะครับ
ไม่อดไปเกมมัน
อืมตอนนี้เราอยู่กับเกมไดอาเฮดนะครับ
แรนดอม แรนดอมเนาะ มาเลยครับผมอ้าว
จะให้เช นะครับ เริ่มมาแพ้เลย เอาใหม่ใหม่ใหม่อ่ะ มาครับอยู่กับ
งั้น
มาครับอยู่กับตาที่สาม
ตาที่สามนะครับผมคือสีแดงนะครับ
เฮ้ย
ผมคือเพื่อนภูรินะครับ
เพื่อนที่ไหน
กูจะโง่ทำไม
หลาน
นะคะ
นั่นมันโง่ นะ
ผมก็ มันก็มาเที่ยวบ้านผมเองนะไอ้นี้ บ้านตูนะครับ เอิน
เฮ้ย
เฮ้ย
จอด
เออโอเคครับอาจจะเล่นกลับหน่อยนะ
ใช่เพราะมันกาก ตึม อิช เป็นไงล่ะวัวหล่น
อ้าว ทำไม ทำไมทำไมมันชนะวะ ข้าโหดไง ขี้โก
โดนเล่นสามล้อไปครับอ้าวแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมใหม่ครับไปโอเคครับมาแล้ว
หัวร้อน หัวร้อนเกมมิ่ง
มาแล้วครับในเกม
หัวร้อนเลย
เมื่อกี้เพื่อนมันหัวร้อนออกกดออกเอาแพ้อีกแล้วเฉย คราวนี้ผมนะมันอีกครั้งเดียวมันตายเลย
วู
มันเสียเปรียบผม้มาก
วู้
เพราะผมจะจอตีหน้า
ขี้โกง
ชอบพูดแบบนี้ครับ
เอาไว้ไว้
ไม่เหมาะสำหรับเสียงนักเคส
เออ
วันนี้นะครับเราจะฆ่ามันนะ
อ้าวทำไมไม่ไปวะ อู้อ้าว
นี่ครับ
ไอ้บ้า
เราฆ่ามันแล้วครับ ฆ่ากันเลย
หนึ่งหนึ่งนาทีแล้ว
การ จอห์นซีล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิบห้านาทีหรอก
หนึ่งนาที เอ้าหนึ่งนาทีแล้ว แค่หนึ่งนาทีนะเออ
นี่รถนี้เร็วสุด
ว้าตีลังกา
เอิมโอ้ย เอิมผมแค่แค่สิบห้านาทีนะ
อ่าน้องบัว
มากสุดอะ สิบสี่จุดห้าเก้านี่แหละ
สิบสี่จุดห้าเก้า
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวเชี่ย
บางทีมันไม่ทัน ก็แค่นานเกินอีก
เอาเฮ้ย
สบายดีจัง
อ่าอ้าว เฮือ
I believe I can fly
เออรถตุงตุงช่าตุงตุงตุงเช็คเช็คตุง
อีกขออีกตานะครับ
อืม วู
อีกแค่ตาเดียว้นะ อันนี้มีแค่สามตานะครับ อันนี้ผมแถมให้
เอาฮี
ตาตานี้ผมไม่ได้แถมให้เดี๋ยวแถมให้อีกหนึ่งตา เฮ้ย ดีดีดี ขอส่งด้วย
ให้เสียง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถูกสแปมไม่ไม่ไม่ขอขอโทษนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวถูกสแปมหมดนะ
คืออะไรสแปมไหม
ไม่ใช่แหละแต่ถูกอะไรแล้วเขาเรียก
ถูกเบนเนาะ
ขี้โกงไหม ใช่ครับเดี๋ยวผมถูกแบน
เอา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 ไม่ได้ขยับขยื่นเลย
ขอเวลานอน
อ่ะเดี๋ยวออนให้ให้ตา
รับรองครับผมแพ้แน่
มือหนึ่ง
บอลเราจะจอซีหน้ามันจะ
อัน ชอบตานี้มากที่สุดสาม
ตีไงตานี่ไง
สอง หนึ่งวู้
น้ำ
อ้าว
ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์
อ้าวทำไมวะ ป่าบวกเล่านั้น
เนี่ยครับวัวเป็นชาวแล้วครับ
เย้
ตานี้แถมให้นะครับอีกตาแถมให้ นะครับชนะแล้วครับ
สิบสี่ อ้าวสิบสี่นาทีไม่ใช่เหรอวะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแค่อีกตาเขาเล่นแค่เขาอัดแค่สี่ตาพอ
วู้
เลย
ดีที่มันมีรั้วกั้นให้
ตานี้แถมให้นะ เอ๊ะ ขอหลับแป๊บหลับใน วันนี้นะครับเราก็จะมาผลักหลานตกน้ำนะครับ
ก็ ส่งให้ไอ้
ไออีด
ก็
บ๊ายบาย
ส่งให้ <laughs> ว้าลงไม่สวยด้วย ดังไปมายังสวรรค์ อีกสองคะแนน
เพราะฉันจะข้ามกากแก เอาอัน
เอ้
อัน
ย
นี่ไปกินชอนซีลา
ไอ้ขี้โกง
ตืดตืดตืด
ดูสิครับมันขี้โกงมากเลยครับผม
ตืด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 
เย้ด่านนี้
จอน
เออ
จอนกูตายแป๊บ จอนไม่ซีหน้าก่อน
อ้าวไอ้เหี้ย
จอนซีเรียวโอเคครับวันนี้เราก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย